สวัสดีค่ะ Paint G ค่ะ
เย้
วันนี้พวกเรา Paint G นะคะ ก็จะมายึดรายการของ Elite Care กันค่ะ
นี่ก็เป็นครั้งแรกของ Paint G นะคะ ที่มาเจอพี่เอแคร์ตื่นเต้นมาก อยากรู้เลยว่า reaction พี่เอแคร์จะเป็นยังไง
ใช่แล้วยูจินเนี่ยบอกได้เลยว่าตื่นเต้นมากๆนะคะตอนนี้เพราะว่ายูจินเนี่ยแอบชอบพี่เอแคร์แบบ แอบชอบมาก
ไม่ต้องแอบวันนี้เปิดเผย
ๆเฮ้ยได้เปิดเผยแล้วเหรออุ้ยได้แบบได้
จะได้รู้ความจริงแล้วเหรอพี่ใครจะได้รู้ความจริงแล้วเหรอว่าหนูแอบชอบ
จริงนี้
เฮ้ยหนูตื่นเต้นมากพูดจริงๆหนูจะสารภาพรัก
โอเคงั้นไปเจอกันเลยค่ะ
เย้
อุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ มาทำอะไรกันเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็ก
คุณแม่
ๆพวกหนูเป็นใครคะเนี่ย
Paint G ค่ะ
สวัสดีค่ะดอยอิงค่ะ คือเรากำลังจะมีเพลงด้วยกัน แล้วก็หลังจากนี้นะเราจะมีโปรเจกต์อื่นๆอีกมากมายค่ะทุกคน เอาอย่างนี้ไหนๆวันนี้น้องๆมานะคะ เรามาทำความรู้จักกับวงนี้กันดีกว่า แนะนำตัวฝากกับช่อง Elitecare ทีละคนเลยค่ะ
Leader และ main vocal ของวงโพลีนค่ะ
ยูจินค่ะ เป็น sub rap แล้วก็ main dance ค่ะ
เวนิกาค่ะ เป็นน้องเล็กแล้วก็ main vocal ค่ะ
เจมี่ค่ะ main dance แล้วก็ sub vocal ค่ะ
ดีเลียนะคะ
เป็น main rapper ค่ะ แล้วก็ อ๋อ sub dance ค่ะ
หล่อ BM นะคะ เป็น lead vocal ค่ะ
มิลาค่ะเป็น rapper ค่ะ
เอ้ย
และน้องคนนี้ชื่ออะไรคะ
หิงหิงค่ะเป็นเอกไทยเดิมค่ะ อะไรคือ vocal อะไรคือ dance sub dance sub vocal sub อะไรอะไรคืออะไรอ่ะ
ใส่ร้องใส่เต้นแล้วก็ใส่แรปอะไรอย่างเงี้ยอย่างเป็น vocal ก็จะรับผิดชอบ part ที่มันยาก
อย่างเช่นเอาสักท่อนหนึ่งสักเพลงหนึ่งก็ได้เพลงไหนก็ได้ที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ย
นี่นายมีใครตรงนั้นหรือเปล่า นี่ลองให้โอกาสฉันดูสักครั้งดีกว่า นี่มีใครที่มองนายอยู่ตรงนี้หรือเปล่า แม้จะวันวันๆแต่ไม่กลัว เพราะนายจะเป็นแฟนฉันแน่นอน for sure
เอ้ยนี่อยากแรปใครแรปใครแรปให้ฟังหน่อยได้ไหม
พร้อมนะคะพร้อมนะคะพี่พร้อมนะคะ 3 2 1 go
นี่นี่เก็บถูไว้นี่มาใหม่ เก็บไว้สักพักเลยเซลเก็บต่อไปคงไม่ไหวหรอกเอาจะบูมแล้วก็ทำบอมอะ Feeling swing อยากบอกนะ แต่ก็กล้ากลัวกลัว that's right แค่ฉัน think the same ทำไง จะเป็นยังไงต่อนะ alright
น้องผิงผิงโชว์หน่อยได้ไหมคะ
เออได้ค่ะ อุ้ยเด็ก energy ดีมาก น่ารักมากเลยอะสดใสมาก คือน้อยครั้งที่ชีวิตจะอยู่ใกล้กับคนนี้เยอะขนาดนี้ แล้วยิ่งได้มีโปรเจกต์ร่วมกันอีกนะคะเป็นอะไรที่บอกว่าค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์เป็นก้าวใหม่ที่แบบยิ่งใหญ่มากพอสมควรเลยตื่นเต้นไหมทำงานร่วมกับ Elitecare
เขาบอกหลังไมค์ว่าถ้าพี่เอแคร์มาเขาจะสารภาพรักกันนะ
อุ้ย
จริงเหรอ จริงปะเนี่ยยูซี
หนูแอบชอบพี่แคร์หนูแบบว่าดูพี่แคร์ตื่นมาเลื่อน TikTok เจอพี่แคร์นั่งดู
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ นั่งดูทุกเช้าทุกเย็นก่อนนอน
ดูเคยคลิปไหนแบบเป็นไวรัลแล้วแบบจำขึ้นหัวเลย เมื่อวานนี้มาคุยกับเด็กฝึกงานว่าทีแรกพี่จะมี challenge ให้คนทำเพลงนี้กันอีเด็กฝึกงานบอกว่าไม่มีใครทำได้ เวอร์
ไม่ได้
เอาดี
main vocal วงหนูยังไม่ได้เลย
ๆจริงเหรอ
มัน
บ่ใช่ต้นฉบับ
มันมีแค่พี่แคร์ทำได้คนเดียวอ่ะ
แกพูดประโยคเดิมเองนะลามามาเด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 ลา อ่ะลองดิลองดิลามามาเดลามามาเดลามามา
มาเดลามาไม่
ไม่ใช่เลย
เราไปรวมกันได้ยังไงอ่ะ
ก็คือเริ่มจากหนูก่อน คือค่ายเขาสนใจแล้วว่าอยากทำ Girl Group เขาก็เลยชวนหนูมา ค่ะ แล้วก็มีน้องอีก 3 คน 1 2 3 นี่ไม่ใช่พวกเธออย่า นี่ค่ะ1 2 3ที่แบบค่ายเขาติดต่อไปคือเขาแบบอยากทำโปรเจกต์
เออ
Girl Group อยู่แล้ว แล้วก็แบบหาสมาชิกใช่เขาสนใจก็เลยติดต่อมา
เออ มีปังนะ
ค่ะใช่
คนอื่นเขาจะแบบว่าสายเต้น cover กันมาแต่นี่ฉีกคนเดียวมาสายร้องประกวดร้องเพลงอยู่ดีๆเอ้ามาเต้นซะ
อ่าอย่างนั้นไปแล้วเราล่ะ
หนูก็มาออดิชั่นค่ะคือ
แก๊งเขาจะเป็นแบบแก๊ง3คนสุดท้ายที่เข้ามา
ใช่
อ๋
ทีหลัง
นี่สามคนนี้
อ
คือแบบว่ามีพี่ทีมงานทักมาใน direct message หนูว่าแบบเออสนใจอยากมาให้ออดิชั่นหนูก็ไม่รู้ว่าเขาเห็น IG หนูมาจากไหน
อ๋อหนูล่ะ
เหมือนกันค่ะได้ DM จากพี่ทางค่ายมา โอ้ตื่นเต้นมากก็เลยแบบโทรหาแม่ฮัลโหลแม่หนูติดออดิชั่นเข้าดีไหมแม่บอกว่าเอาเลยเอาเลยหนูก็เลย
เออ
มาอยู่ตรงนี้ค่ะ
แล้วความยากคืออะไรอ่ะต้องซ้อมกันนานไหมลูก
นานอยู่ค่ะคือใช้ระยะเวลาฝึกประมาณก็เฉลี่ยก็ปีกว่า
โอ้โห
ใช่ผ่านร้อนผ่านฝนผ่านหนาว
เอออันนี้คือเรียนจบกันเลยยังเนี่ย
มีทั้งเรียนมหาลัยอยู่แล้วก็มีเรียนจบแล้ว
แล้วแบ่งเวลาไปฝึกซ้อมกันยังไงอ่ะ
ส่วนมากมันจะเป็นตอนกลางคืนเวลาแบบทุกคน เลิกจากเรียนเลิกจากทำงานอะไรเงี้ยก็เลยมาเจอกันตอนกลางคืน
หนูแล้วไม่เหนื่อยหรอ เนาะ เคยอยากรู้อะไรอย่างงี้มานานแล้วพวกศิลปินกว่าจะได้เดบิวต์อะไรอย่างงี้มันเหนื่อยกันนะเหนื่อยเนาะ
คือมาเลิกหลังเที่ยงคืนทุกวันเลยอะกลับบ้านทีก็ตี 1ตี 2
กลับบ้านไปก็ไม่อยากคุยกับใครแล้ว
ใช่
แต่ว่าวันนี้ออกมาเป็นผลงานเราดีใจไหม
ดีใจอะค่ะแต่วินาทีแรกที่ได้ยินเพลงตัวเองอะมีเสียงตัวเองอยู่นั้นอะนั่งร้องไห้
หรอ
ร้องไห้แบบ
จริงปะเนี่ย
แบบนั่งน้ำตาซึมเลย
ไม่ตัดภาพมากับฮิวหวีที่ทำเพลงกันบ่อยมากนั่งขำกันที่ผ่าน อ๋อเรานั่งร้องไห้เลย
นั่งร้องไห้แบบมันตื้นตันมีเสียงตัวเองอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนอื่นเขาก็จะได้ยินเพลงของเราด้วย
หรอ ไม่ คือปกติเราเป็นคนเสพศิลปินอะเนาะแต่วันนี้เราจะมาเป็นศิลปินเองมันก็ตื้นตันเลย
ใช่ค่ะแบบนั้นเลย
เออ แล้วทำไมต้องเป็น7 คนล่ะอยากรู้
ก็ Paint G 7คนเนี่ยจะ character แต่ละคนไม่เหมือนกันเลย
เออเออใช่ไม่เหมือนกันเลย
ใช่ไหมใช่ไหมแล้วก็ทุกคนจะมีดอกไม้ประจำตัวด้วย
เออเปรียบเสมือนดอกไม้ทั้ง7 ดอกหรือว่างั้นเถอะ
ใช่มารวมกันรวมเป็นกระเช้าดอกไม้ที่สวยงามส่งมอบให้ของหนูเป็นดอกเอเดลไวส์ค่ะ
จริงเหรอ เราเป็นดอกอะไร
ใช่ละ
เอเดไวท์
ยิ่งกว่านั้นอีกคือเขาเนี่ยเป็นดอกไม้ที่ขึ้นบนยอดเทือกเขาแอลป์บานแค่ปีละ3ครั้งนั่นดังนั้นเนี่ยเขาเลยเป็นตัวแทนของความพยายามมุมานะอุตสาหะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เป็นราชินีของเราดอกไม้ด้วย
ของยูจินก็จะเป็นดอกซากุระค่ะ
เข้ากับหน้าแกมากๆกับ character มากๆเออ
โอ้ย อุ้ย ก็มันจะเป็นดอกไม้ที่แบบเป็นตัวแทนของความญี่ปุ่นใช่ไหมคะแล้วก็มันก็จะเป็นดอกไม้ที่แบบว่าให้ความสวยงามแล้วก็ความ
เออ
positive แก่คนรอบข้าง
เป็นดอกลิลลี่ค่ะ
อุ้ยเออเหมือนลิลลี่
เอ้ยจริงเหรอ
เราเหมือนเราลิลลี่เออ
ใช่ก็จะแบบมีความอ่อนโยนหวานๆด้วยความเป็นน้องเล็กด้วยก็จะแบบความ purity อะไรแบบนี้
อายุเท่าไหร่เนี่ย
18ค่ะ
อุ้ยเด็กมากเลย18พี่ยังทำอะไรอยู่เลย
ของหนูเป็นดอกกุหลาบค่ะ
กุหลาบแดงหรือกุหลาบอะไรคะ
เป็นกุหลาบทั้งหมดเลยค่ะ ไม่จำกัดว่าต้องสีอะไร ก็ด้วยความที่เนี่ยดอกกุหลาบมันมีหลายสีใช่ไหมคะ แล้วมันจะเป็นดอกสำคัญที่เขามักจะให้ในหลาย ๆ โอกาส ด้วยความที่จุดหลักของดอกกุหลาบส่วนใหญ่เขาจะเห็นเป็นสีแดงใช่ไหมคะ ความแซ่บความร้อนแรง ความแบบมีเสน่ห์เย้ายวน แต่เราไม่ได้มีแค่มุมนั้นมุมเดียว เรามีทั้งความน่ารักอ่อนโยน จะไปทางไหนก็ได้
ของหนูเป็นดอกทิวลิปค่ะ ด้วยความที่ดอกทิวลิปเป็นดอกที่แบบว่าให้ความรัก คนที่เห็นดอกทิวลิปครั้งแรกเห็นตัวตนเราก็จะ ตกหลุมรักในครั้งแรกเห็นนั่นเอง
ของ BM เป็นดอกคาเมเลียค่ะ เป็นดอกที่แสดงถึงความแบบว่าเย้ายวนของหญิงสาว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นดอกไม้ที่มันมีความสมมาตรมีความสมบูรณ์แบบ แล้วก็ถ้ายิ่งมองก็จะยิ่งเห็นเสน่ห์ของมัน แล้วก็จะยิ่งตกหลุมรักมันค่ะ
ของหนูเป็นดอก Christmas rose ค่ะ
อ่า
ก็คือความหมายของ Christmas rose ก็คือเหมือนเป็นการเป็นดอกที่โดนสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะมอบให้เด็กคนหนึ่งที่ไม่มีอะไรไปถวายพระเยซู ค่ะ
เรารู้สึกยังไงบ้าง ที่เป็นดอกนี้
ความหมายคือเหมือนแบบเป็นการเป็นสาย support ค่ะเป็นการปลอบโยนแบบบอกว่าไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร
ใช่ค่ะก็คือเป็นสาย support ทุกคน สวยไหมหนูสวยไหม
เออสวยเนาะ อาจจะไม่สวยมากแต่บทบาทสำคัญสุด
ใช่
เป็นสายปลอบเป็นหลายๆคนคือคนที่แบบแบบว่าต้องการแรง support อ่ะนี่ก็เป็นแรง support ของวงนี้เลย จริงเหรอ วันนี้น้องจะมาอะไรกับพี่ด้วยเหรอ
ใช่
ทีนี้แหละ
เอาให้แบบว่าไลฟ์เสร็จตักบาตรเลยตอนเช้า
น้อยอ่ะลงเลยเหรอ อ่ะไปดูภารกิจไลฟ์กันค่ะ
ขอให้วันนี้องค์พ่อองค์พระพิฆเนศดลบันดาลปกลงมาปกปักรักษาองค์ Paint G ให้มีชื่อเสียงโดดเด่นโด่งดังด้วยเถิน
สาธุ
เออ นี่แหละ นี่ล่ะไปได้แล้วของจริงไปแล้วบ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่อง Elite Care Official ด้วยนะคะ
กดตรงนี้เลยค่ะ
กริ๊ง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